กระทิงกับมีนแล้วเหรอ
กระทิงกับมีนมันยังไงล่ะ
เรื่องอะไรก่อนเรื่องเนี้ยประเด็นเนี้ย
อันนี้มันคือเรื่องยังไงอะเอามาคู่กันนะ
เอามาคู่กันเนี่ยเรื่องอะไร
น่าใครเรื่องผมมากับคู่กับพี่ทิงอ่ะ
เราจะมีซีรีส์วายคู่กันเหรอ
เธอจะยังไง
เดี๋ยวช่วยแปลให้เลยครับแปล
อ๋
เฮ้ย
ให้ฟัง
อ
อ่ะเป็นยังไงบ้างหลังคนจับจิ้นกันตั้งแต่ในสนามบาสยันแบบ
อ่า
อ๋อไม่ก็เล่นกันอยู่แล้วครับผมเล่นกันอยู่แล้ว
ครับ
เออ
ครับเอาจริงๆมันโอ้โหผมสนิทกันนานแล้วอะครับเรียนอยู่ โรงเรียนเดียวกันแล้วก็พวกเรานอนหอนอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับก็เลยแบบสนิทกัน
สนิทกัน ครับผม
ใช่ครับ <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีทางวายเลยครับ
เราสนิทกันมานานหรือยังกระทิงรู้จักกันมานานยังกับมีนอ่ะ
เออ
รุ่นพี่รุ่นน้อง
โอ้นานครับ
โอ้นานนานมาก
เป็น 10น่าจะ10 ปีได้ครับ
ใช่ใช่นานนานมากก่อน
เกือบ10 ปี
อ่า
ครับ
ผมมาเข้าวงการอีกครับ
ใช่ครับ
คือเราเป็นนักกีฬาบาสด้วยกัน
อ๋อ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับอยู่โรงเรียนเดียว
อ่ะแล้วพอคนจับจิ้นกันมันเขินไหม
อืม
คนลุก
คนลุก
ยังไงยังไงยังไง
คน
คนลุก
ก็
ลุกครับ
เลยเหรอ
ไม่พี่คือพวกผมมาอยู่ทีมบาสเดียวกันใช่ไหมแล้วเวลามีคนจับ
มึงจะทำมืออย่างไงลูกพี่ตกใจ
เออ
ไม่ใช่คือแบบว่าเราอยู่ด้วยกันทีมบาสเนี้ยคือพอมีคนจับจิ้นก็จะแบบเพื่อนจะชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเอาจริงๆอะพวกเราสนิทกันหมดนะครับ
แล้ว
จริงๆมัน
เล่นเล่นกันนี้อยู่แล้ว
จริงๆมันมี moment ไหนที่มันรู้สึกแบบว่าอุ้ยจิกหมอนเขาถึงได้เพื่อนถึงได้แซวในทีมอ่ะ
โอ้โห
เออ
มีเหรอ
ผมไม่รู้ทุกคนว่าไงครับพี่ว่าไง
พี่ว่าดี
เออ
พี่ว่าได้
มันเคมีมันได้
พี่น้องพี่น้อง
มีนทิงมีนทิงแล้วกัน
มีนทิง
มีนทิงแล้วกัน
เอ๊ะหรือทิงมีน
อ้าว มีนทิงหรือทิงมีน
มีนทิงแล้วกัน
เออทิงมีนหรือมีน
อ่ะฮะ
ให้เลือกอะไรมีนทิงหรือทิงมีน
ทิง ทิงมีน
แล้วแต่เลย
เออ จริงๆแล้ว
ทิ้งดีกว่า
เอ
จริง
อ จริงๆตอนที่เพื่อนแซวเราถามเพื่อนไหมว่าทำไมถึงแซว moment นี้ออกมา
อืมก็ ส่วนใหญ่เพื่อนจะแซวมาจากในเน็ตอีกทีนะครับ
เออ
ที่แบบว่า
ในเน็ต
ในเน็ต
เออ
หรือโซเชียล
นั่นแหละครับในโซเชียล
ในโซเชียล
ครับก็ส่วนใหญ่เขาจะแซวมาจากในโซเชียลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนเห็นว่าเฮ้ยนี่เขาจับจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
แล้วเราไปอ่าน feedback เขาเหรอ
เขาไม่ครับเขาแคปมาให้ดู
เขาชอบ
เอาแอบมาให้ดู
มันจะมีไลน์กลุ่มในทีมมา
แบบว่าแท็กมาอะไรเงี้ยใช่แท็กมา
เออ
แล้วเขินไหมเวลาเขาแซวมันจะทำให้ต้องแบบว่าเว้นระยะห่างหรือว่าใกล้ชิดกันอย่างยิ่งกว่าเดิม
เออระยะห่าง
โอ้ไม่อ่ะผมกับมีนผมว่าผมกับน้องสนิทกันนานแล้วอะครับ
เออ
เขายิ่งแซวยิ่งสนิทกว่าเดิมยิ่งใกล้ชิดกว่าเดิม
สนิทกันนาน โอ้
เออ
คือจริงๆอ่ะผมกับมีนนะแล้วก็กับคนอื่นในทีมอ่ะเราก็เล่นกันอย่างนี้ครับ
เออ
ครับผม
คือเพราะว่าบาสมันเป็นกีฬาประเภททีมด้วยครับแล้วก็เราก็เลยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กก็เลยทำให้เราผูกพันอะไรเงี้ยครับ
อ่า เรียกว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบเอ้ยแปลกๆจักจีอะไรอย่างงี้เนาะ
ใครจะไปรู้
เออ
อ่ะใครจะไปรู้คือไง
อะยังมันยังไงอะ
ครับ
ใครจะไปรู้คือไง
เออ
ผมก็สับสนแล้วเนี่ยตอนนี้
อ่า
แล้ววันนั้น
เอาดี
อย่าเอาดีๆนะเออ
ว่าอาทิตย์ที่แล้วก็ยังมีการหยอดกันด้วย
อ๋อครับผม
มีหยอดว่าอะไรนะ
ไม่ผมบอกว่าเออเสียแต้มไม่แคร์เสียแกไม่ยอมครับผมไม่เพราะปกติอยู่ทีมด้วยกันไง
เออ
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
พี่ทิงเขาดูแลดีไหมคะพี่
อ๋อดูแลดีครับผม
เออนี่แหละ
take care ดีครับ
เออ
แล้วพี่ทิงก็เลยตอบกลับไปว่า
เมาได้ที่เดี๋ยวพี่โทรไป
เออ เชื่อนี้ก็
อ่ะทำไมผมเพิ่งคิดได้ตอนนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นรายการสดไงพี่
จริงเหรอ
รายการสดรายการสด
ใช่
คนนึงประโยคดุดันอีกคนนึงคือแบบว่า soft gel มาก
เออมัน
อันนี้มันเหมือนมันอ่านมาแล้วไง
อ๋อเตรียมมาแล้วเหรอ
ของผมนี่คือมันเข้าที่ผมทีเดียวผมก็เลยงง
ไม่แล้วคือวิธีก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะส่งอะไรไปให้
ใช่
อ่า
กลัวผีผลักไหมคะ ผีบ้าผีบ้าผีบ้าเออ
อ๋อไหนอะผมอยากเห็น
ว่า
มาละมาละ
หน้าผีอะตอนเนี้ยผมอยากเห็นหน้าผีอะ
เออเป็นไงบ้างพอคนจับจิ้นมากๆมันมีเขินแล้วเขาถึงขั้นเชียร์ว่าสักเรื่องไหม
ความ
ผมถ้าเขินไหมเหรอผมว่าผมกับมีนมันเราอันนี้กันแล้วครับเรารู้กันอยู่แล้วอะ
เกินจุดเกินจุด
เราอันนี้กันแล้วไหม
เรานี้กันเลย
หมายถึงว่าเรา
เกิน
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อ
รู้อยู่แล้วว่า
เออ
เราสนิทกันมารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นยังไงมีนเป็นยังไงเรารู้
โอเค
อ่า
เธอตอบดีๆ
รู้กันทุก
เอ้ยพี่
นะเธอแสดงว่า
เรื่อง
เป็นไร
มีนก็รู้หมดเลยใช่ไหม
พี่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะถ้า อ่ะสมมติเลยถ้ามันจะต้องมีโปรเจกต์ที่ต้องเล่นด้วยกันจริงๆอ่ะ
เออ มันสามารถไหม
โอ้ผมกลัวตลกกันเลย
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ขำอ่ะผมกลัวขำอ่ะ
คือผมว่าท้องแข็งตายเอางี้ดีกว่า
เออ
มันผมว่ายิ่งสนิทอะมันเล่นยากครับสำหรับผมนะแบบว่าถ้าสมมุติผมไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วเรามาร่วมกันในฐานะนักแสดงมันโอเค
มันเล่นยาก
อ่า
แต่ว่ามีนกับทิงมันเหมือนแบบว่า
นะรู้กันอยู่แล้ว
รู้กันตั้งแต่เด็กอะมันเลยแบบมองเราไม่ได้มองว่าน้องมันเป็นนัก
ดูหน้าพี่ทิง
อ่า
แสดง ผมเป็นนักแสดงผมก็ยังมองว่าเออมันเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนผมก็ยังเป็นพี่ที่โรงเรียนมันอยู่ไงก็เลยแบบ
เออ
อ่ะแต่นะวันนี้เราเป็นนักแสดงด้วยกันทั้งคู่แล้วอะ
เออ
ครับ
ถ้ามันต้องสวมบทบาทมันไหวไหม
เอาอย่าเงียบทำไมเหงื่อตก
อ่ะ มีกับมีกังวลไหม
เธออย่าเงียบสิ
มีกังวลไหมด้วยความที่เรามีประสบการณ์มาก่อนเราถ้า จะต้องจ้องตาพี่เขาอย่างเงี้ย
ไม่แต่ เหมือน
โอ้ โอ้
เดี๋ยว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 
โอ้ โอ้ไม่ได้
อะยังไงมียังไงบ้างกังวลไหมที่ต้องเล่นร่วมงานกับพี่เขาอะ
ไม่ ก็น่าจะเป็นงานยากครับผมถ้าสมมติว่ามีติดต่อมาก็ยากฮะยาก
ครับ
อ่ะเราก็ทิ้งอ่ะ
คิดอยู่
ผมคิดอยู่ว่าจะถ่ายเสร็จเมื่อไหร่
กับทิง
ทำไมหลุดทุกเฟรม
มันต้อง take
มันยากอะพี่
ผมว่าหลุดแน่นอน
บ่อย
ตี
หลุดขำแน่นอน
เอาความรู้สึกตอนนี้ผมว่าผมไม่ได้อะ
อ่า
โอเค
อ่า
อ่ะ
เอาความรู้สึกตอนนี้นะ
แล้ว
อ่ะ
ไม่ได้
มีนอ่ะ
แต่ถ้า3 2 1 action ได้
โอ้
ถาม
หมายถึงความรู้สึกตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยยังไม่
ไม่ได้
ไม่
ได้
เอ
ได้
ไม่ใช่ตรงนี้นะ
อ
อ่ะแต่ถ้าหลังจากนี้ไปเขายังจับจิ้นอยู่เรา
รอเดี๋ยวว่ากันอีกทีก็ได้ครับ
อืม
แต่
เรามีฮีเสิร์ฟไหม
ไม่มีครับ
พีเซิร์ฟ
เสิร์ฟไงเสิร์ฟแบบ
อ๋อไม่มี
เสิร์ฟเสิร์ฟ
พี่ต้องถามมีน
มีเล่นเล่นกันอยู่แล้วนะเราชอบเล่นกันอยู่แล้วครับ
เล่นเล่นอยู่แล้วครับผม
เออ
เออ
เอาผมไปทางนักแสดงดีกว่าแบบว่า
อ่า
เรื่องแบบเล่นเรื่องเดียวกันอะไรแบบว่าเป็น
อ่า
เรื่องทางปกติอะไรเงี้ย
เป็นแก๊งเดียวกันอะไรอย่างงี้
พี่น้องได้ไหมพี่ดองได้ไหม
ได้
พี่น้องถ้าเป็นแบบ
พี่น้องได้เล่นเล่นเป็นพี่น้องกัน
บาร์เตอร์อะไรเงี้ย
เพื่อนรักได้ไหมเพื่อนรักได้ไหม
ได้ครับ
เพื่อนรักเพื่อนรัก
เพื่อนรักได้
รักเพื่อนอ่ะ
โอเค
รักกันมากนะรัก
ฮะ
รัก
กัน
เพื่อน
เพื่อนอ่ะ
มากๆอ่ะ
รักเพื่อน
รักเพื่อน
เออ
เออรักเพื่อน
ก็รักเพื่อนนะ
เออ
ไม่ใช่
ไม่มันต้องมิตรภาพไง
นับ
พี่เขาถามแบบว่าเหมือนคำถามแบบว่ามัน
มิตรภาพ
เออ
ไปทางได้หลายทาง
ไม่มีน่ะเขามีน่ะเขาชำนาญไงแต่ว่า
อ่า
ครับ
พี่ทิงเขาแบบว่า
ถ้าชำนาญ
พี่
พี่ตีเขาไม่
เออ
ไม่ถนัดเว
เคย
ใช่ใช่โหด
เออ เขาไม่ถนัดเวนี้
แล้วไม่เยอะด้วย
อ่ะถามจริงทิงเขินไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เขิน
เออ
ครับ
แต่ดูเหมือน
เออ
แต่ดูเหมือนมีไม่ค่อยเขินนะ
ครับจริงๆว่ะ
ฮะผมชินผมก็ชินกับเขา
มีน่าจะสัมภาษณ์บ่อยมั้งครับ
ผมชิน
อ่ะแต่จริงๆให้คะแนนความรู้ใจกันนะ เออ
โอ้รู้ใจเหรอคือแบบมองตาก็รู้ใจ
เออ
ได้อะ
มองตารู้ใจเลยเหรอ
ไม่เล่นเล่นบาสด้วยกันบ่อยอะรู้ว่าจังหวะไหนพี่ทิ้งเข้าแล้วผมจะสอด
ใช่ใช่
เออ
บอลหรือว่าอะไรอะคือแบบรู้ใจกันรู้ใจ
อ่าใช่ ใช่
เออ
เล่นกันบ่อยเล่นกันบ่อย
ใช่ ครับ
จริงๆมันในเวเพื่อนรักได้ไง
ครับ
อ่า
เพื่อนรัก
เห็นไหมล่ะ
อ่า
แป๊บหนึ่งมีนคิดตลอดเวลาเอ้ยกระทิงคิดตลอดเวลาเลยว่าภาพที่ออกมาเป็นไงวะ
อย่าเด็ด ก็ทิ้งแบบว่าเฮ้ยจะตอบไงดีวะอะไรเงี้ย
เพื่อนรักยังไงวะ คือผมเข้าใจเพื่อนรักในสำหรับผมนะ
เพื่อนรัก ใช่ไงเพื่อนรักแล้วรักเพื่อนไง
อ่า
มันก็ อ่าใช่ใช่อย่างนั้นเลย
ก็เป็น feel เพื่อนไง
เออได้อะ
feel รักรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
ก็แซวเหรอ เขียนบทตลอดเลย
อ่ะ
เออแต่ว่าหลังจากนี้คนจะจิ้นกันไม่ติด
เออ
อ่าอ่า
ติดไหม
ผมว่าส่วนตัวผมไม่น่านะ
ส่วนตัว ส่วนตัวก็เพราะพวกเราเล่นกันอยู่แล้วครับก็แล้วแต่
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิด
ใช่
moment สร้างความสุขให้คนอื่นก็โอเค
ใช่ครับแต่ไอที่เขาไปจับจิ้นอะไรอย่างงี้ผมก็โอเคนะเพราะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแบบว่าแต่คือผมรู้กับน้องว่าผมกับน้องเนี่ยเราประมาณนี้เรารู้กันอยู่แล้วครับ
เรารู้กันแค่สองคน
รู้กันแค่สองคน
อยากรู้บ้าง โอเค
โอเค
โอเคค่ะซับหน้าค่ะ
โอเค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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert ก่อน insert insert ก่อน
ขอบคุณครับ
กระทิงเราไปแกล้งหมาจริงปะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ฮะ
ไปแกล้งหมาจริงปะ
ที่ดูเหรอ ไม่คือผมหลอกน้องไว้แล้วแต่ผมมีกระดูกเตรียมไว้ให้แล้ว
ถ่ายรูปก่อน
ใช่ใช่
ถ่ายรูปคู่ก่อนค่ะสองคน
กระทิงมีต้องมีก่อนนะหนึ่งสองอีกทีนะคะ
คอยเรียกคอยเรียกจะได้ทีเดียว
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
อ้าวใครเอามีนด้วยลูก
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขออีกรูปนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอกล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองโอเคค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
โอเคค่ะได้แล้วค่ะลูก
ถามเรตติ้งก่อนเลยฟันขาวยังวันนี้
ไม่ไม่เก่งกองบุญขับแล้วเนี่ย
ครับ
เออเปียกทั้งตัวไม่ได้อย่างเดียว
อามี
อะไรครับ
มองกลางก่อนมองกลางก่อน
โอเค อันนี้ก่อนกลางก่อน
จิ้นมากเลยค่ะ เอา
อ่ะต่อไปกล้องพี่
มันดูเขินๆนะ
อ่ะกระทิงกระทิงกล้องพี่อ่ะ
มันจะไม่ชินนะ
วันหลังผมไม่สัมภาษณ์คู่แล้ว
เออ
นั่นแหละผมไม่สัมภาษณ์
ผม
ไม่กล้าแตะ
คู่แล้ว
จะไม่อยู่ใกล้พี่
ตัวเลยเนี่ย
ให้อยู่แล้ว
1 เดือน